ปลาอะไรคะอู้
ตัวนี้เป็นปลากุ้ง
อู้น่าประหลาดมากเลยโอ้ยบางทีนี่หัวมันใหญ่มากแล้วเนื้อมันเยอะไหม
เนื้อมันก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
ไม่ มีประมาณนี้แต่ว่าบริเวณหัวกินได้ไหม
บริเวณหัวส่วนมาก
ไม่แน่ใจเนาะ
ตรงนี้มันจะไม่มี
โอ้อ๋อนี่นี่นี่ปากมันเป็นงี้ <laughs> น่ารัก
จะได้แค่ตรงแก้ม
อ๋อได้แค่แก้มหัวใหญ่มากเลยขายยกตัวเนาะมันเป็นปลาไทยหรือเปล่า
ปลาไทยค่ะ
แปลกมากเลยหน้าตาหน้าแปลกมากเลยอะเหมือนกุ้งเนาะเหมือนกุ้งแล้วเนื้อมันเป็นไงรู้ไหม
เนื้อก็จะคล้ายๆกุ้งนิด
คล้ายๆกุ้งใช่ไหมปลาตะหวาน
ๆค่ะ
นี่ปลาอะไรคะ
ตัวนี้เป็นปลาวัว
ปลาวัววัวดำโอ้หน้าตาน่ารักอันนี้ก็
วัวดำ บอมบาโน่
ปอมปอมนี่ทอดอร่อยนะคะแล้วก็เป็นกิน
แดงแสด
AyoiSushiTengogu นะ